สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ เที่ยวบ้านน้องๆ อี พี ที่ แปดสิบแปด มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหลังแรกกันเลยนะคะ ว่าเป็นของใครเอ่ย สีม่วงดำไหมอืม ใช่ หลังนี้นะคะ ชื่อน้องว่านุ่มนิ่มค่ะพี่ปอ ไปดูหน่อย โอเค เดี๋ยวพี่ปอตามไปดูเลยนะ อยู่ประมาณนู่นเลยจ้ะทุกคน ชายทะเลเลยนะคะ นี่ ไปวิ่งนิดนึงวิ่งนิดนึงออกกำลังกายนิดนึงนะ ตอนนี้เริ่มไขมันพอกพูนแล้วจ้า เฮ้ย <laughs> ไกลไปนิดไกลไปนิด โอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว บ้านชั้นเดียวใช่ไหม โอเค บ้านชมพูม่วงดำ อ๋อ ชมพูม่วงดำ อ่า นี่ เฮ้ย เก๋นะ เฮ้ย เป็นโครงสร้างที่เก๋มากๆอะทุกคน นี่ คือเป็นห้องครัว แล้วก็ห้องน้ำ แล้วตรงนี้เข้ามาเป็นอะไร ห้องนั่งเล่นเหรอ ใช่ไหม เออ สร้างแปลกมากอะทุกคน แล้วก็เป็นห้องนอน เฮ้ย ชอบนะ มันง่ายมากเลยอะทุกคน ใครลองเอาไปสร้างดูนะ คืออันนี้สร้างง่ายมากเลยอะ เออ ลองสร้างดูนะ เก่งมากค่ะ ไป ต่อไปเป็นของน้องอิงนะคะ มีสองอัน เออ พี่ปอก็แบบตามหา คือแบบหาไม่เจอว่ามันคืออะไร เออ คือสร้างไม่เสร็จหรือว่ามันเป็นแบบนี้เอง พี่ปอก็หาใหญ่เลยอะ เฮ้ย จริงหรือเปล่าหรืออะไร ลองหาดู มีแค่สาม มีแค่สามอันเองอะทุกคน คือมีต้นไม้แล้วก็แผ่นอันเนี้ยคือสองอัน ยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหมน้องอิง เออ น้องก็ส่งมาสอง ไอ ดี นะ พี่ปอก็พยายามตามหา เฮ้ย มันไม่เจอทุกคน คืออันนี้ใช่ไหมอะ อันนี้ใช่ไหมน้องอิง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น้องส่ง ไอ ดี มาก็คืออันนี้น้องบอกว่าเป็นชักเขยอค่ะพี่ปอ ด่านชักเขยอที่ในเกม Squid Game ใช่ไหม อันนั้นใช่ไหม โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ อ่า คือค่อยๆสร้างไปนะคะน้องอิงรับรองอนาคตก็เก่งแน่นอนค่ะ ขยันขยันทำนะคะ ลูกว่าเออ ตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไรรับรองต้องเก่งแน่นอนเลยนะจ๊ะ วันหลังสร้างเป็นบ้านนะคะ พี่ปออยากเห็นบ้านจังเลย มา หลังต่อไปเลยดีกว่า เหมือนอยู่กลางทะเลทรายเลยเนาะทุกคนเนาะ คืออะไรอะน้องอะไรปิ่นมุก อ่า บ้านเงามืดค่ะ <laughs> ชื่อบ้านเงามืดใช่ไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูซิว่าจะมืดขนาดไหน ทำไมมาสร้างตรงนี้ คืออยากรู้ว่าทำไมถึงสร้างตรงนี้ เออ นั่นน่ะดิ เหตุผลเพราะว่า เข้าไม่ได้ ตรงนี้คืออะไรอะ <laughs> ไม่ใช่ประตูทุกคน คิดว่ามันคือประตูแต่มันไม่ใช่ ตรงนี้ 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 อ่า ตรงนี้ นี่ ทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไป เก่งนะเนี่ย ถ้ามือใหม่หัดสร้างนี่คือเก่งเลยนะ คือบ้านเราอ่ะมันจะไม่มีอะไรมากหรอก มีห้องกินข้าว มีห้องครัว ห้องนอนห้องน้ำแค่นี้มันก็เป็นบ้านแล้วนะทุกคน ใส่ตู้เย็นใส่ซิงค์ล้างจานไมโครเวฟ อืม แค่เนี้ย แล้วจัดให้มันสวยๆ คือมันก็สวยแล้ว อ่า เห็นไหม น่ารัก ขาดหน้าต่างอีกหน่อยนึงคือจะดีมากเลยนะ มันจะดูอึดอัดไปนิดนึง อืม มาดูอันต่อไปดีกว่าทุกคน พี่ปอมาเยี่ยมช้าไปหน่อยแต่ว่า เออ มันเลยลอยกระทงไปแล้ว แต่ก็จะมาดูนะจ๊ะ อืม น้องปิน ปิน น้องปิ่นอะไรนะ ปิ่นดาเหรอ ชื่อปรินดาเหรอ <laughs> ตกภาษาไทยอีกแล้วพี่ปอ ปรินดา ใช่ไหม อืม น้องสร้างเก่งนะทุกคน คือไอเดียดีเลยแหละ มันคืองานวันลอยกระทง อุ๊ย <laughs> มีตดกระป๋องด้วยอะทุกคน มีตดกระป๋องนี่อะไรอะ ร้านเห็ดป่า เออ น่ารักนี่อะไร ร้านข้าวในตำนานหรือเปล่า นี่ และตรงนี้ก็อาจจะเป็นเวทีคอนเสิร์ต เออ น่าตรงนี้อะไร นี่ถึงไฮไลท์แล้วทุกคน ที่ลอยกระทงทุกคน น้องทำกระทงพี่ปอมองไกลๆ เฮ้ย เหมือนน่ะ เก่งอะทุกคน มีธูปด้วย มีเทียน โอ้โห จริงๆอะ ไอ้ธูปมันน่าจะทำให้เราอะ คือแบบมันน่าจะเล็กกว่านี้ได้เนาะ แต่เราอะขยายสุดและย่อสุดได้เท่านี้จริงๆ เฮ้ยน้องทำเก่งอะ พี่ปอลืมไปเลยนะว่าขนมเค้กมันทำเป็นกระทงได้นะ อืม น่ารักมากเลยทุกคนตบมือให้น้องเขาหน่อย ความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศ อันนี้ของใครเอ่ย มาดูหลังต่อไปดีกว่า เป็นร้านขนมเค้กสีชมพูนะคะทุกคน นี่ ไอ ที โฟร์ น้องอะไรเอ่ย น้องไม่ได้บอกชื่อมานะว่าชื่ออะไรนะจ๊ะ อืม เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลย ไอ ดี ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะ ใครอยากได้ก็ ไอ ดี อยู่ตรงที่ชื่อน้องเขานะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ โอ๊ย ถ่ายรูป ตอนนี้เขาฮิตกันมากเลยนะ พวกคาเฟ่ร้านกาแฟร้านขนมเค้กไว้ถ่ายรูปสวยๆนะ เออ นี่ เฮ้ย มองไปแวบๆอ่ะ คือเนี่ยเลยแหละกระทงเลยเนาะทุกคน เห็นปะ นอกจากเป็นขนมเค้กหลายๆสีไปทำกระทงได้ด้วย อุ้ยเจ๋งอ่ะ เออ น่ารักดีนะ โอเค น้องก็ทำน่ารักนะทุกคน ไปจ้าหลังต่อไปนะจ๊ะ จากน้องอีวาหรือเปล่า ในพี่ปอคะเที่ยวบ้านหนูหน่อยค่ะ หนูอายุเจ็ดขวบนะจ๊ะ คือจะบอกว่า ก็แบบ เฮ้ย ดูเหมือนธรรมดานะ แต่น้องเขาอะเอามารวมกันแล้วคือแบบ เฮ้ย สวยอะ พี่ปอเพิ่งเคยเห็นแบบ เอามาเป็นสีเหลืองแล้วมันเป็นสีใสอะ คือแบบ เฮ้ย น่ารักมากอะ ไม่ค่อยได้เห็นนะสีเหลืองอะทุกคนเอ้ยสวยสวยใครลองเอาไอเดียไปสร้างดูนะจ๊ะทุกคน เออน่ารักอะชอบสีนี้เดี๋ยวแปะโป้งไว้ก่อนนะครั้งหน้าพี่ปออยากจะทำเป็นสีเหลืองบ้านสีเหลืองแบบนี้บ้างอะเขาเรียกว่าบ้านเจลลี่ทุกคนลองเอาไปทำดูนะเอ้ยเออใช่บ้านเจลลี่อะ เอออันนี้น้องอะไรอะ มามาหลังต่อไปเลยทุกคน น้องต้นข้าวจ้า น้องบอกว่าเพิ่งสร้างเหมือนกัน แต่คือแบบว่าเฮ้ยน่ารักมากอะ สีน้ำตาลเหรอ คือบ้านช็อกโกแลตไงทุกคน เออ เก่งอะ ชอบชอบ เขาวางโครงสร้างบ้านได้ดีมากเลยนะ เนี่ยข้างหลังมาใช่ป่ะน้องอาจจะแบบเฮ้ยไม่ถนัดที่จะเอาบันไดไว้ตรงนี้ใช่ไหมหรือว่าอยากจะเป็นสไตล์ของน้องอะ เออ ดีอะทุกคนดูดิมันเป็นสัดเป็นส่วนแล้วสวยมากเลยอะเออ ชอบนะหลังเนี้ย อะดีๆ ดูดิ พอเดินไปแล้วก็หิวไปเลยอะทุกคนเหมือนช็อกโกแลตมากเลยอะทุกคนหิวอะ <laughs> ดีมากดีมาก โอ้เจ๋งเจ๋งหลังนี้ชอบเลยอะทุกคน นี่ วันนี้มีบ้านสวยๆหลายหลังนะที่เป็นแบบว่าไอเดียดีมากๆเลยนะ เช่นสีโครงสร้าง ถ้าเอาทุกอย่างมารวมกันนี่โห เป็นสุดยอดบ้านเลยนะจริงๆอะเนี่ยดูดิ เออเนาะน่ารัก มาเรามาดูหลังสุดท้ายกันดีกว่า จะบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเก๋สวยหวานคือแบบ เฮ้ยดีมากเลยอะทุกคน อืม คลิปที่แล้วหนูให้ไอดีผิดไปเยี่ยมชมสิ่งก่อสร้างที่หนูสร้างหน่อยนะคะ ไม่ได้บอกชื่อมานะว่าใครเนาะเออ ก็เข้าไปดูคือจะบอกว่าหลังเนี้ย มันต้องคนที่สร้างเก่งมากๆเลยอะทุกคน ใช่ คือแบบ นอกจากสร้างเก่งไม่พอต้องมีความคิดสร้างสรรค์คือแบบ เฮ้ยเป็นบ้านที่น่ารักมากเลยอะทุกคนดูดิ คือวางของได้แบบ โอ้โห สุดยอดมากแล้วแบบสีสันคือมันลงตัวหมดทุกอย่างเลยอะ โห ไม่รู้จะพูดว่าอะไรก็คือสวยอย่างเดียวแล้วกัน <laughs> เออ น่ารักมากอะดูดิ ชอบตรงเนี้ย ห้องกระจกตรงเนี้ยมันสวยมากเลยอะ โห ดูเดสุดจริงๆนะ นี่ นี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็เก๋ๆนะ เห็นปะ เออ สวยทุกอนูเลยจ้ะทุกคน นี่ไปเดี๋ยวไปขึ้นชั้นบนกันดีกว่า โอ้โห คือมันหวานมากอะทุกคน หวานจนแบบ อยากให้เป็นบ้านจริงเลยหุยนั่นอะไรอะ โห เฮ้ย ดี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  ห้องนอนสวยมากเลยอะจัดได้ดีมากอะอันนั้นเป็นม่านไหมติดต่างว่ามันคือม่านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโห สุดยอดเลยอะทุกคน ดีเลิศประเสริฐศรี <laughs> ดีสุดๆไปเลยอะไม่รู้จะชมว่าอะไรให้ชมว่าดีว่าสวยมาก่อน เออ น่ารักอะเห็นไหม อะ นี่ ก็ เนี่ยแหละ มีประมาณสี่ห้าหลังนะที่ที่พี่ปอมาวันนี้ โอเค ใครที่พี่ปอยังไม่ได้ไปก็พยายามจะไปกันอยู่นะคะ ไม่ได้เลือกนะว่าไปของใครนะ คือแบบสุ่มมั่วมาทุกคน โอเค ไปแล้วจ้า เจอกันใหม่กับพี่ปอในคลิปต่อไปนะ ก็ยังจะเยี่ยมบ้านน้องๆอยู่ แต่ก็จะมีอย่างอื่นมาแทรกด้วยนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามจ้า ไปแล้วน่ารักอ่ะ อืม